I will always be next to you ไม่ว่าวันที่เสียใจหรือดีใจ and you will always be next to me. จ้าดาจ้าดาจ้าจ้าดานา Oh yeah
แค่มองตา
จ้าดาจ้าดานา
วันศุกร์อาจเป็นแค่วันสุดท้ายของการเรียนหรือการทำงานของใครหลายๆคน แต่สำหรับเรา วันศุกร์มีความหมายมากกว่านั้น เพราะอะไรนะหรอ?
อ้าวน้องดาว มาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
อ้าวสวัสดีค่ะพี่พัด โหถือขนมมาเยอะเลย พี่รหัสหนูนี่กินจุนะเนี่ย ก็ว่าทำไมตอนไปเลี้ยงสายหนูกินไม่อิ่มเลยพี่คอยแย่งแน่เลย
คนที่กินจั่วมันคือน้องดาวต่างหากล่ะ อ่ะ นี่คือ พี่รหัสเราฝากมาให้อ่ะ
หืม โห ไม่ใช่ว่าพี่เอาขนมหมดอายุมาให้หนูแล้วบอกว่าพี่รหัสหนูให้นะ
โห พี่ไม่ทำงั้นหรอก เราก็มองพี่แง่ร้ายไปมั้ง
ก็แล้วไปค่ะฝากขอบคุณพี่รหัสหนูด้วยนะ
อืม
เอ๊ะหนูมีไปทำธงกับเพื่อนนะคะหนูไปก่อนนะคะ
อืมเดี๋ยวพี่ลงเวรแล้วก็ว่าจะไปทำธงเหมือนกันอะ
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
เอ้ยดาวสองคนนั้นชวนเข้าคออะเข้าปะ
เฮ้ยไหนอะเอาดิเอาดิแต่ว่าใช้เครื่องเดียวก็เดี๋ยวเสียงมันจะตีกัน
โอเคได้งั้นเอาเครื่องฉันละกัน
อืม
มา ฮัลโหลว่าไง คิดถึงพวกฉันเหรอจ๊ะ
เปล่าอะแค่อยากโทรมาใส่ใจเรื่องของใครบางคน ทำธงสนุกไหมจ๊ะดาว
อะไรเล่าก็สนุกดี
เออ ได้ยินว่าดาวเป็นเฮดพีอาร์งานออกรับบริจาคธงนิ สู้ ๆ นะดาว
ขอบคุณนะฟ้า
อ้าวจริงปะเนี่ยสุดยอดเลยดาว
โหอะไรเนี่ยนึกว่าจะใส่ใจเพื่อนอย่างเราแต่ที่ไหนได้ใส่ใจแต่เพื่อนคนนั้นของเธอละสิ
จริงมัวแต่ใส่ใจแต่เพื่อนคนนั้นจนลืมจองทำโคโลนีทำธงเลยนะ
อืม
เพื่อนเหรอ ฝนกับดาวหมายถึงเพื่อนคนไหนอะพอดีเรามีเพื่อนหลายคนอะ
อ่ะจ้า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 ฉันเบื่อคุยกับเธอแล้ว เออเออเออดาว ได้ยินว่าแบบพี่วินเป็น HPR คู่กับดาวเหรอพี่เขาเป็นไงบ้างอะ
อืมพี่เขาใจดีมากเลยนะ
โอ้ยผู้ชายอะไรอะทั้งหล่อทั้งเรียนเก่งแล้วก็ใจดีอีกเนาะดาว
อืม
แต่ฉันว่าพี่พัดพี่สายโคดาวเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะ ทั้งหล่อทั้งเท่แถมยังเป็นเด็กกิจกรรมด้วยนี่งานนี้พี่เขาก็เป็นเฮดออกรับบริจาคไม่ใช่หรอ
โหพี่สายโคเรานี่ดังขนาดนั้นเลยเหรอ
ดังมาก
เออแล้วทำไมดาวถึงอยากทำงาน PR วันมหิดลอะ
อ๋อเราอยากประชาสัมพันธ์งานเนี้ยเพราะว่าเงินที่ได้รับบริจาคจะนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่ด้อยโอกาสแล้วก็นำไปจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์ด้วยนะ
โหตอบแบบนางงามมาเองเลยนะคะเนี่ยแต่แน่ใจนะว่าเหตุผลนะมีแค่นี้ไม่ใช่เพราะว่าพี
อะไรกันเล่าฝนหยิกแกนธงให้หน่อย
่
ได้เลยจ้ะ เปลี่ยนเรื่อง
ไม่เปลี่ยน
อ้าวน้องๆยังไหวกันอยู่หรือเปล่าเนี่ยเห็นแก๊งนี้มาทำกันบ่อยเลย
ไหวอยู่ค่ะ
เออพี่กีตาร์คะทำไมเราต้องให้ธงกับคนที่มาบริจาคด้วยเหรอคะเนี่ยกว่าจะได้แต่ละผืนใช้เวลาไม่น้อยเลยนะคะ
อ๋อ ธงที่เราให้กับผู้บริจาคน่ะแสดงถึงความขอบคุณจากใจจริงของบุคลากรทางการแพทย์และความตั้งใจความร่วมแรงร่วมใจของนักศึกษาคณะต่างๆจากมหาวิทยาลัยมหิดลน่ะ เหมือนที่น้องๆตั้งใจทำอยู่ตอนนี้ไง
เนี่ยแต่ว่าถ้าปลายไม่ diamond อ่ะพี่ก็ไม่ให้ผ่านนะคะ
ได้เลยค่ะพี่
เนี่ยเดี๋ยวตัดอีกข้างก็ให้มันสมมาตรกันก็เป็น diamond แล้ว อย่างนี้ใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่ สวยมากสวยมาก ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ไปดูน้องโต๊ะอื่นก่อนนะ
อ้าวสวัสดีครับน้องดาวสวัสดีครับน้องฝน พี่ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ไม่รู้เมื่อไรที่รอยยิ้มของเธอ มัน
โอ้พี่วินทำไมเล็งนานจังเลยไม่กดชัตเตอร์สักทีหนูยิ้มจนแก้มจะเมื่อยไปหมดแล้วเนี่ย
อยู่ทุกวันไม่ใช่หรือไงทำไมวันนี้ใจฉันเริ่มหวั่นไหว อาจเป็นเพราะอากาศมันร้อนที่ทำให้ ฉันเริ่มเสียสติ หรือว่าเธอมีเวทมนต์
เอ้ยดาวเดี๋ยวเราไปซื้อขนมกันนะ
อ้าวฝนฝากโทรศัพท์ไว้กับดาวดิเราจะได้อยู่เพื่อนดาวไง
เฮ้ยไม่ต้องหรอกเนี่ยดาวเขาจะคุยงานกับพี่วิน
เออใช่ใช่ใช่ถ้าเขาไงไปก่อนเถอะ
อืม
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมา
ยิ้มอะไรกันอ่ะพวกเธอ
ฟ้าลูกก็ที่เราเมากันเมื่อคืนในไลน์ไงอ่านยังเนี่ยหรือมัวแต่อ่านหนังสือละสิ
โอ้ยก็มันใกล้สอบนี่ฉันเลยยังไม่ค่อยได้แตะโทรศัพท์เลยเนี่ย
เราว่าเรารู้แหละว่าทำไมฟ้าก็จองโคโลนีทำธงไม่ทันเหมือนกันมัวแต่อ่านหนังสืออยู่นี่เอง
เออเออเออแกงั้นเดี๋ยวเราไปซื้อขนมก่อนนะไว้ค่อยเมากันนะบ๊ายบาย
โอเค ไปเมากันบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
น่ารักจัง
พี่ชมเพื่อนหนูคนไหนเหรอคะ
ไม่บอกครับคิดเอาเอง มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
คือว่ามีน้องคนนึงอะค่ะเขาเคยอยู่ข้างบ้านหนู แต่ว่าพอพ่อแม่เขาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต น้องเขาก็ย้ายออกไปแล้วหนูก็ไม่ได้ติดต่อน้องเขาอีกเลย ไม่คิดว่าจะได้เจออีกทีก็ที่ศิริราชอะค่ะ เมื่อกี้พี่ของน้องเขาเพิ่งบอกว่าน้องเขาต้องทำคีโม แต่ว่าพี่เขามีเงินไม่พอจ่ายค่ารักษาพยาบาลนะคะ
อืมไม่ต้องห่วงเลยนะดาว ถ้าเป็นเรื่องค่ารักษาทางศิริราชมูลนิธิก็จะช่วยเหลือ
อืมศิริราชมูลนิธิคืออะไรเหรอคะ
ศิริราชมูลนิธิเป็นศูนย์รับบริจาคเงินน่ะของทางศิริราช ก็จะช่วยจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์แล้วก็ช่วยเหลือผู้ป่วยที่ขาดแคลนทุนทรัพย์อ่ะ
โหดีจังเลยงั้นเดี๋ยวหนูพิมพ์ไปบอกเขาก่อนนะคะเขารู้ต้องดีใจแน่เลย
อืม